สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ต้อนรับสู่รายการที่มุ่งเน้นการสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความคาดหวัง เรามักจะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นฟองน้ำที่คอยดูดซับความเครียด ความกังวล และความโกรธจากโลกภายนอกเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ผมถามคุณอย่างจริงใจครับ คุณเคยรู้สึกว่าหมดพลังทางอารมณ์ แม้ว่าร่างกายจะไม่ได้ทำงานหนักเลยไหมครับ นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าสุขภาพใจของเรากำลังอ่อนแอ วันนี้เราจะมาติดตั้งระบบป้องกันที่สำคัญที่สุดให้กับชีวิต นั่นคือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจครับ มันคือการสร้างความสามารถในการยืนหยัดและควบคุมอารมณ์ลบให้ได้ แม้จะเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดก็ตาม เราจะเจาะลึก สาม หลักคิดสำคัญ พร้อมเครื่องมือที่ใช้ได้จริงครับ ภูมิคุ้มกันทางใจคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่การทำให้ตัวเองเป็นหุ่นยนต์ที่ไร้อารมณ์ แต่มันคือการพัฒนาความยืดหยุ่นทางอารมณ์ emotional resilience ให้ใจเราสามารถรับแรงกระแทกแล้วดีดกลับคืนสู่สภาพเดิมได้อย่างรวดเร็วครับ ทำไมเราถึงควบคุมอารมณ์ไม่ได้ คำตอบอยู่ที่สมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลาครับ เมื่อคุณตกใจ โกรธ หรือกลัว อะมิกดาลาจะทำหน้าที่เป็นสัญญาณเตือนภัย ทำให้คุณเกิดปฏิกิริยา สู้ หนี แข็งค้าง fight flight freeze โดยอัตโนมัติ และจะยึดอำนาจการตัดสินใจไปจากสมองส่วนเหตุผลชั่วคราว กุญแจสำคัญของเราคือ เราต้องเรียนรู้ที่จะขัดขวางการยึดอำนาจของอะมิกดาลาครับ หลักคิดที่ หนึ่ง สร้างพื้นที่ระหว่างกระตุ้นกับการตอบสนอง The power of pause อย่างที่บอกไป การตอบโต้ทันทีคือปัญหาหลักของเรา หลักการแรกจึงเป็นการสร้างพื้นที่ที่เรียกว่า the place หรือช่วงเวลาแห่งการหยุดชะงักระหว่างสิ่งกระตุ้นกับการตอบสนอง เทคนิคที่ หนึ่ง การนับถอยหลัง สิบ วินาที เมื่อรู้สึกว่าความโกรธกำลังพุ่งขึ้น ให้ฝึก หยุด แล้วนับในใจช้าๆ สิบ ถึง หนึ่ง การนับถอยหลังเป็นการให้ภาระกับสมองส่วนเหตุผล ทำให้มันดึงอำนาจกลับมาจากอะมิกดาลาได้ชั่วคราว คุณจะพบว่าเมื่อคุณนับถึงหนึ่งความร้อนรนในใจจะลดลงไปเกินครึ่งครับ เทคนิคที่ สอง การตั้งชื่ออารมณ์ labeling เมื่อคุณรู้สึกโกรธ แทนที่จะปล่อยให้ความโกรธพุ่งพล่าน ให้พูดกับตัวเองในใจว่า ฉันกำลังรู้สึกโกรธ การที่เราตั้งชื่ออารมณ์ได้ จะช่วยลดความรุนแรงของอารมณ์นั้นได้ทันที และทำให้เราสามารถมองอารมณ์นั้นจากมุมมองที่เป็นกลางมากขึ้น จำไว้เสมอครับ ในช่วงเวลาแห่งการหยุดนี้ คือช่วงเวลาเดียวที่คุณมีอำนาจควบคุมชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริง หลักคิดที่ สอง คือ การใช้พลังของการตีความใหม่ reframing และการยอมรับความจริงเพื่อสร้างความยืดหยุ่น สิ่งที่ทำลายสุขภาพใจเรามากที่สุดคือการยึดติด และการพยายามควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น การกระทำของคนอื่น การจราจร หรือแม้แต่อดีตที่ผ่านมา คุณเคยไหมครับ ที่โกรธคนที่ขับรถปาดหน้าไปตลอดทั้งวัน ทั้งที่คุณควบคุมการกระทำของเขาไม่ได้เลย จงฝึกแยกแยะว่าอะไรคือวงกลมแห่งความกังวล และอะไรคือวงกลมแห่งอิทธิพล ให้เราปล่อยวางความกังวลที่ควบคุมไม่ได้ และทุ่มพลังไปที่สิ่งที่เราควบคุมได้เท่านั้น การเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นข้อมูล Data แทนที่จะตีความความผิดพลาดว่าฉันมันแย่ ให้เปลี่ยนเป็น นี่คือข้อมูลสำคัญที่ฉันได้เรียนรู้ เพื่อให้ฉันเก่งขึ้นในครั้งต่อไป การเปลี่ยนมุมมองนี้จะทำให้ความล้มเหลวไม่กลายเป็นบาดแผล แต่กลายเป็นบทเรียนที่ผลักดันให้เราเติบโต การมองโลกในแง่ดีที่แท้จริงคือการยืนหยัดในมุมมองที่ว่า ฉันจะหาทางออกที่ดีที่สุดจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ให้ได้ หลักคิดที่ สาม การสร้างกิจวัตรเพื่อความเมตตาต่อตนเอง Self-Care Rituals ภูมิคุ้มกันทางใจไม่ได้มาจากการคิด แต่มาจากการสร้างกิจวัตรที่สม่ำเสมอ หลักคิดสุดท้ายจึงเป็นการลงทุนในความเมตตาต่อตนเอง สร้างวินัยในการอยู่กับปัจจุบัน จงฝึกดึงตัวเองกลับมาสู่ปัจจุบันด้วยเทคนิค mindfulness หรือสติ วันละ สิบ นาที ลองนั่งนิ่ง ๆ สังเกตการหายใจเข้าออกของคุณ การฝึกนี้จะช่วยให้สมองของคุณสงบ และไม่ถูกอะมิกดาลาควบคุมง่ายๆ กฎ สาม สิ่งที่คุณทำได้ดีในแต่ละวัน ก่อนนอนทุกคืน จงทบทวน สาม สิ่งเล็ก ๆ ที่คุณทำได้ดีในวันนี้ การทำเช่นนี้เป็นการฝึกสมองให้มองหาด้านบวกในตัวเอง และในชีวิตประจำวันอย่างเป็นนิสัย ความเมตตาต่อตนเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้อภัยในความผิดพลาดที่ผ่านมา อนุญาตให้ตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนกับคุณกำลังให้โอกาสคนที่คุณรักที่สุดได้รับโอกาสอีกครั้ง การปลดปล่อยความรู้สึกผิดออกจากใจ คือการปลดล็อกพลังงานมหาศาลเพื่อใช้ชีวิตในปัจจุบันครับ เพื่อนๆครับ นอกจากเทคนิคที่เราได้พูดถึงไปแล้ว การสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้แข็งแกร่งจริง ๆ ต้องมาจากการรวมเอานิสัยเล็กๆ ที่ดีเหล่านี้เข้าด้วยกันในชีวิตประจำวัน หรือที่เราเรียกว่า habit stacks ครับ ลองดูตัวอย่างการสร้างกรอบป้องกันทางใจในกิจวัตรประจำวันของตัวคุณเองนะครับ หนึ่ง The Morning Armor เกราะป้องกันยามเช้า จงอย่าปล่อยให้โลกภายนอกเข้ามาโจมตีใจคุณตั้งแต่เช้าตรู่ แทนที่จะคว้าโทรศัพท์ทันทีที่ตื่นนอน ลองเปลี่ยนเป็น ตื่นนอนแล้ว หายใจเข้าลึกสามครั้ง ฝึกพอส เขียนหนึ่งสิ่งที่ฉันรู้สึกขอบคุณในวันนี้ ฝึกมองบวก การทำเช่นนี้จะทำให้คุณเริ่มต้นวันด้วยการควบคุม ไม่ใช่การถูกควบคุม ด้วยข้อมูลหรือความเร่งรีบของคนอื่น สอง The Midday Reset Reset กลางวัน เมื่อความตึงเครียดสะสมในช่วงพักเที่ยง ลองทำสิ่งที่เรียกว่า การกินอย่างมีสติ ก่อนกัดคำแรก หยุดนับ ห้า วินาที ฝึกพอส ลิ้มรสอาหารอย่างช้าๆ ฝึกอยู่กับปัจจุบัน คุณจะได้พักทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ใช่แค่ยัดอาหารเข้าท้องอย่างรีบเร่ง ซึ่งช่วยลดระดับความเครียดสะสมได้ดีมากครับ สาม The Evening Review ทบทวนยามเย็น ก่อนนอนทุกคืน แทนที่จะคิดถึงเรื่องที่ไม่สบายใจ ให้ฝึกการ reframing ในหัวคุณ ปิดคอมพิวเตอร์แล้ว ทบทวนความผิดพลาดที่เกิดขึ้นวันนี้ หนึ่ง ข้อ เปลี่ยนมันเป็นบทเรียน หนึ่ง ข้อ ฝึก reframing การทำเช่นนี้เป็นการปิดสมุดบันทึกอารมณ์ลบของวันนี้ และเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในเช้าวันรุ่งขึ้น โดยไม่แบกของเก่าไว้ครับ ก่อนจากกัน ผมอยากให้คุณเลือกเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งที่เราคุยกันไป และลองนำไปใช้ทันทีในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าครับ คุณเลือกที่จะใช้เทคนิคไหน ลองคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่าและสร้างพลังบวกให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ